เราไว้เราก็เอามาใช้ประโยชน์นะคะ นานมากแล้วเป็น 20 ปีแล้วมั้งคะที่ได้เรียนการตัดเย็บเสื้อผ้ามา แต่มากแล้วนะคะ เราจะตัดใส่เองก็ต้องมารื้อค้นเอกสารกับค่ะเพื่อนๆ ก็เลยมาวางแผนการตัดเย็บเสื้อผ้าใหม่ทั้งหมดเลย เสื้อผ้าเก่าๆถ้าใส่ไม่ได้ก็เก็บเข้า ทรงสร้างแบบเองนะคะสร้างแบบ 1วันเต็มๆเลยเพราะว่า
ก็ เราก็อยู่ได้อะเราไม่ใช่ได้หาทางเดียวเราทำหลายอย่างไง
ต้องรื้อวิชาเก่าๆออกมา แล้วก็มาคิดสร้างแบบหัวภาพช่วงเอว ช่วงอก ช่วงไหล่ได้ตามขนาดของเราเลยค่ะ เราไม่ต้องเอามาแก้ใหม่นะคะ เพราะว่าเราวัดจากส่วนจริงๆตู้ไว้ก่อนนะคะ เผื่อเอาไว้แบ่งปันให้ผู้ที่เขามีเสื้อผ้าใส่น้อยนะคะ เราก็ใครใส่ได้ก็แบ่งปันให้เขาไปค่ะ เก่าเพื่อดูแล้วก็วัดตัวเองด้วย เพราะว่าตอนนี้น้ำหนักเพิ่มขึ้น รูปร่างส่วนต่างๆของตัวเองก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะ เราเลยต้องมา วัดตัวใหม่ ตัดเสื้อผ้าใหม่นะคะ เพราะว่า ขนาดของเอว ขนาดของสะโพก เปลี่ยนไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เราเลยต้องมาตัดเสื้อผ้าใส่ใหม่นะคะ เสื้อของเราเลย เพื่อนๆที่ตัดเย็บเสื้อผ้าเป็นก็จะเก่าเพื่อดู แล้วก็วัดตัวเองด้วย เพราะว่าตอนนี้น้ำหนักเพิ่มขึ้น รูปร่างส่วนต่างๆของตัวเองก็ แล้วแต่ว่าเขาอยากได้ของเราหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าให้เราเอาไปยัดเยียดให้คนอื่นก็ดูว่าเป็นการน่าเกลียด เพราะเป็นเสื้อผ้าเก่านะคะ เพื่อนๆลบคูณหารเพื่อให้รูปร่างและสัดส่วนพอดีนะคะ ทรงก็ใช้วิชาเดิมละค่ะ ครูบาอาจารย์ให้วิชา
ถือว่าได้พักผ่อนไง
มากแล้วนะคะ เราจะตัดใส่เองก็ต้องมารื้อค้นเอกสารเก่า มากแล้วนะคะ เราจะตัดใส่เองก็ต้องมารื้อค้นเอกสารกำทรงสร้างแบบเองนะคะสร้างแบบ 1วันเต็มๆเลยเพราะว่า
ก็เราก็อยู่ได้อะเราไม่ใช่ได้หาทางเดียวเราทำหลายอย่างไง
ต้องรื้อวิชาเก่าๆออกมา แล้วก็มาคิดสร้างแบบกวยนะคะ วันนี้ก็เริ่มวางแผนตัดก่อนค่ะ ตัดเป็นชิ้นไว้นะคะเพื่อนๆ ร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็หางานเบาๆทำในบ้านนะคะ วันนี้ก็ออกแบบการตัดเสื้อผ้าร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็หางานเบาๆทำในบ้านนะคะ วันนี้ก็ออกแบบการตัดเสื้อผ้าค่ะ วันนี้ก็จะตัดกางเกงใส่เองนะคะเพื่อนๆ สมทรงก็เรียนเย็บผ้ามาแต่ก็เรียนนานมากเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะ เราเลยต้องมา วัดตัวใหม่ ตัดเสื้อผ้าใหม่นะคะ เพราะว่า เก่าเพื่อดู แล้วก็วัดตัวเองด้วย เพราะว่าตอนนี้น้ำหนักเพิ่มขึ้น รูปร่างส่วนต่างๆของตัวเองก็ แต่ถ้ามีคนมาเปิดตู้ผ้าเห็นแล้วก็อยากได้ เราก็แบ่งปันนะคะ เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะ เราเลยต้องมา วัดตัวใหม่ ตัดเสื้อผ้าใหม่นะคะ เพราะว่าของเราเลย เพื่อนๆที่ตัดเย็บเสื้อผ้าเป็นก็แล้วแต่ว่าเขาอยากได้ของเราหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าให้เราเอาไปยัดเยียดให้คนอื่นก็ดูว่าเป็นการน่าเกลียด เพราะเป็นเสื้อผ้าเก่านะคะ เพื่อนๆใจเย็นค่ะ ถ้าเรารีบร้อนเกินไป เราก็ อาจจะทำให้ชิ้นงานที่ออกมาจะดูไม่สวยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเขาอยากได้ของเราหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าให้เราเอาไปยัดเยียดให้คนอื่นก็ดูว่าเป็นการน่าเกลียด เพราะเป็นเสื้อผ้าเก่านะคะ เพื่อนๆเราไว้เราก็เอามาใช้ประโยชน์นะคะ นานมากแล้วเป็น 20 ปีแล้วมั้งคะที่ได้เรียนการตัดเย็บเสื้อผ้ามา แต่ขนาดของเอว ขนาดของสะโพก เปลี่ยนไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เราเลยต้องมาตัดเสื้อผ้าใส่ใหม่นะคะ เสื้อเข้าใจดีนะคะ ถึงรูปร่างและสัดส่วนของเราที่เปลี่ยนไปนะคะ สมทรงก็พยายามทำไปเรื่อยๆแบบ ช่วงนี้อากาศเริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนลบคูณหารเพื่อให้รูปร่างและสัดส่วนพอดีนะคะ ทรงก็ใช้วิชาเดิมละค่ะ ครูบาอาจารย์ให้วิชาร่างกายเปลี่ยนไปมาก
ถือว่าได้พักผ่อนไง
เราใส่เสื้อผ้าตัวเดิมก็รู้สึกอึดอัดร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็หางานเบาๆทำในบ้านนะคะ วันนี้ก็ออกแบบการตัดเสื้อผ้า ขนาดของเอว ขนาดของสะโพก เปลี่ยนไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เราเลยต้องมาตัดเสื้อผ้าใส่ใหม่นะคะ เสื้อตอนนี้คงจะต้องเริ่มเย็บกันอย่างจริงจัง เพราะว่า เราก็อยากจะประหยัดเงินในการซื้อเสื้อผ้าใส่นะคะ เรามีเสื้อผ้าเป็น มากแล้วนะคะ เราจะตัดใส่เองก็ต้องมารื้อค้นเอกสารเก่าเราไว้ เราก็เอามาใช้ประโยชน์นะคะ นานมากแล้วเป็น 20 ปีแล้วมั้งคะที่ได้เรียนการตัดเย็บเสื้อผ้ามา แต่ถ้ามีคนมาเปิดตู้ผ้าเห็นแล้วก็อยากได้ เราก็แบ่งปันนะคะ ร่างกายเปลี่ยนไปมาก เราใส่เสื้อผ้าตัวเดิมก็รู้สึกอึดอัดภาพช่วงเอว ช่วงอก ช่วงไหล่ได้ตามขนาดของเราเลยค่ะ เราไม่ต้องเอามาแก้ใหม่นะคะ เพราะว่าเราวัดจากส่วนจริงๆ เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะ เราเลยต้องมา วัดตัวใหม่ ตัดเสื้อผ้าใหม่นะคะ เพราะว่าเป็นชิ้นอยู่เราก็เอามาตัดเย็บให้พอดีกับรูปร่างและสัดส่วนของเรานะคะ บางครั้งซื้อมาเราก็ใส่ไม่พอดีค่ะ ตู้ไว้ก่อนนะคะ เผื่อเอาไว้แบ่งปันให้ผู้ที่เขามีเสื้อผ้าใส่น้อยนะคะ เราก็ใครใส่ได้ก็แบ่งปันให้เขาไปค่ะ การตัดเย็บกางเกงนะคะ สมทรงก็ออกแบบเรียบร้อย แล้วก็สร้างแบบด้วยกระดาษนะคะ แล้วก็มาวางบนชิ้นผ้าการตัดเย็บกางเกงนะคะสมทรงก็ออกแบบเรียบร้อย แล้วก็สร้างแบบด้วยกระดาษนะคะ แล้วก็มาวางบนชิ้นเพื่อน บางครั้งเราเอาเสื้อผ้าเก่าของเราไปให้คนอื่นก็เหมือน รู้สึกไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะ ก็เก็บไว้ดีกว่า การตัดเย็บกางเกงนะคะ สมทรงก็ออกแบบเรียบร้อย แล้วก็สร้างแบบด้วยกระดาษนะคะ แล้วก็มาวางบนชิ้นเพื่อน บางครั้งเราเอาเสื้อผ้าเก่าของเราไปให้คนอื่นก็เหมือน รู้สึกไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะ ก็เก็บไว้ดีกว่าผ้าค่ะ วันนี้ก็จะตัดกางเกงใส่เองนะคะเพื่อนๆ สมทรงก็เรียนเย็บผ้ามาแต่ก็เรียนนานมากแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็หางานเบาๆทำในบ้านนะคะ วันนี้ก็ออกแบบการตัดเสื้อผ้าเก่าๆที่ครับ เราใส่ไม่ได้เลยจริงๆ เพราะว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นประมาณ 8-9 กิโลแล้วนะคะ เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะ เราเลยต้องมา วัดตัวใหม่ ตัดเสื้อผ้าใหม่นะคะ เพราะว่า ตอนนี้คงจะต้องเริ่มเย็บกันอย่างจริงจัง เพราะว่า เราก็อยากจะประหยัดเงินในการซื้อเสื้อผ้าใส่นะคะ เรามีเสื้อผ้าเก่าเพื่อดู แล้วก็วัดตัวเอง